เดี๋ยวทางทหารเราทานอาหารที่นี่ซะก่อนแล้วเดี๋ยววัตถุมงคลยกไปที่กุฏิที่หน้ากุฏิแล้วเดี๋ยวอาตมาฉันข้าวเสร็จแล้วจะไปทางนู้นนะ แล้วเดี๋ยวพวกเราทานทานข้าวเสร็จแล้ว เข้าไปชมนู่นก่อน ไปชมพิพิธภัณฑ์เจดีย์แล้วจึงออกมารับวัตถุมงคลได้ นะ เออเอา ได้บ่ เออเอาวางรวมๆนั่นแหละวางรวมเลยเออ วางสกุลทีเดียวเลย อนิจจาวตสังขารังอุปาทวยะธัมมิโน อุปชิตวาดิรุชันติ เตสังโวปัสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจา มารินสุจามาริสเร ตเทวหังมาริสามิ นาทิเมเอกสังสโย โอ้ยวันนี้อากาศมันร้อนตั้งแต่ยังไม่ทันสว่าง <laughs> สงสัยว่าฝนมันจะตกหรือเปล่า มันร้อนอบอ้าวแบบแบบอยู่ในเตาอบเลยนะ นี่แหละอากาศร้อน เออ ร้อนร้อนภายนอกเราก็ยังไม่เห็นเห็นว่าเป็นทุกข์ขนาดนี้ และร้อนในอเวจีมหานรกมันขนาดไหนล่ะเนี่ย แต่บอกว่ามันไม่มีช่องว่างเลยนะมันไม่มีช่องระหว่างของความร้อนเลย คือมันร้อนตลอดเลยนะนะ อเวจีมหานรกเนี่ย เพราะนั้น เพราะนั้น ไอ้ความทุกข์ความทรมานเนี่ย แต่จึงบอกว่าไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่เท่ากับนรกอีกแล้ว เพราะนั้นจุดที่จะพาเราไปสู่นรก มันก็มีเส้นทางนำพาไปสู่นรก เส้นทางนำพาให้พ้นจากนรกมันก็มี เหมือนกับเหมือนกับเราเห็นนะว่า บ้านเมืองมันไอไออากาศมันร้อนแบบนี้ นะเราจะไปทำลายให้ให้อากาศมันมันหมดไปก็ไม่ได้มันมันก็อยู่ตามตามธรรมชาติของมันก็มันร้อนแบบนี้นะเห็นไหม แต่โดยตัวมันเองถามมันมันร้อนไหมมันไม่รู้อ่ะมันร้อนอ่ะไอเราเนี่ยมันร้อน ใช่ไหมล่ะไอ้นรกมันไม่ได้นรกมันไม่ได้ทุกข์นะ ตัวของนรกเองมันไม่รู้อ่ะมันทุกข์หรอก แต่ผู้ที่ไปลงนรกเนี่ยนะผู้ที่ไปอยู่นรกเนี่ยมันร้อน เหมือนกับอากาศเนี่ยมันร้อนมันมันมันไม่รู้ตัวมันร้อนหรอกแต่ผู้ที่แต่แต่ถูกอากาศอันนี้แหละมันร้อน แต่เราก็ไม่สามารถไปทำลายอากาศให้หมดไปได้ทำลายความร้อน ให้มันหมดไปได้ รู้แบบนี้ก็โน่นสร้างห้องแอร์ขึ้นมา ร้อนก็ร้อนอยู่ในห้องแอร์ไม่เห็นมันร้อนใช่ไหมล่ะ ไอ้ความร้อนในนอกมันก็ไม่ได้ว่าร้อนมันร้อน เราก็อยู่ในแอร์เย็นฉ่ำเย็นสบายนะใช่ไหม ไอ้นี้มันก็เช่นกันนะ นรกมันก็ไม่ได้ว่าตัวของมันเองร้อน แต่ผู้ที่เขาไปแบกนรกน่ะมันร้อน เรารู้แบบนี้ว่านรกมันก็เป็นธรรมชาติของมันมันอยู่ของมันแบบนั้นมันสำหรับเป็นเหมือนกับคุกเหมือนกับตารางอ่ะ อ่าเป็นที่เป็นที่เป็นที่อยู่ของพวกผิดกฎหมายต่างๆนรกก็เป็นที่อยู่ของพวกทุศีลพวกสร้างบาปสร้างกรรมต่างๆทั้งหลาย เรารู้อย่างนั้นเราก็อย่าไปสร้างส่วนนั้น เราก็สร้างห้องแอร์ขึ้นมาสร้างสวรรค์ขึ้นมา สวรรค์เนี่ยมันมันมันเย็นมันเบิกบานมันผ่องใสขนาดไหนเพียงแค่เพียงแค่เราคิดจะทำในเส้นทางที่จะไปสู่สวรรค์จิตใจของเราก็ยังเบิกบานผ่องใสลองดูเนี่ยคนเราพวกเราลองดูเลยเราคิดว่าจะเราจะไปทำบุญ คิดว่าเราจะไปทำความดีไม่ว่าเราจะทำดีต่อผู้ใดแหละต่อพ่อแม่ต่อปู่ย่าตาทวดต่อมิตรสหายต่อใครแล้วนะถ้าถ้าขึ้นชื่อว่าความดีแล้ว อันเป็นคุณเป็นประโยชน์ต่อต่อบุคคลนั้นบุคคลนี้หรือต่อเราก็ตามเถอะใช่ไหม พอคิดเพียงคิดคิดจะทำเนี่ยจิตใจมันเบิกบานมันสบายอกสบายใจ ในขณะที่ทำก็ทำด้วยความเบิกบานความผ่องใส ทำแล้วระลึกถึงความดีระลึกถึงบุญทั้งหลายที่เราได้ทำแล้วจิตใจก็จะมีความเบิกบานมีความผ่องใส มันตรงกันข้ามกับเส้นทางเส้นทางเส้นทางของเส้นทางบาปหรือเส้นทางนรก เพียงคิดแค่คิดจะทำเนี่ยนั่นแหละตาหูเริ่มเลิกลักเลิกลักแล้วมองหน้ามองหลังมองซ้ายมองขวาเนี่ยใจมันใจมันแสดงออกถึงใจ ใจที่มันหลุกหลิกแล้ว ใจที่มันหลุกหลิกใจที่มันเศร้าหมองมันขุ่นมัวแล้ว ในขณะที่ทำจิตใจก็ก็เศร้าหมองขุ่นมัว ทำไปแล้วแล้วลึกถึง บาปกรรมที่ตัวเองทำจิตใจก็มีแต่ความ ขั้นค้ามีแต่ความเศร้าหมองมีแต่ความขุ่นมัว นี่แหละมันมันมันชี้บอกชี้ทางบอกแล้ว พระพุทธเจ้าที่บอกสุขโตสุขโตไปเป็นสุขมันต้องอยู่เป็นสุขซะก่อน ใจมันจะไปเป็นสุขได้มันก็ต้องอยู่เป็นสุขก็เหมือนกับเศรษฐีเนี่ยนะ อยู่มันอยู่ในบ้านเป็นเศรษฐีมันออกจากบ้านก็ต้องเป็นเศรษฐีนั่นแหละเพราะมันมันออกจากบ้านมันจะเป็นเศรษฐีมันต้องอยู่ในบ้านเป็นเศรษฐีซะก่อน เศรษฐีอยู่ในบ้านเดินออกจากบ้านวันไหนมันก็เป็นเศรษฐีอยู่อย่างนั้นนะ แต่คนขี้ทุกข์ขี้จนเนี่ยเดินออกจากบ้านมันมันจะเป็นเศรษฐีไปได้ไหมไม่ได้หรอกมันอยู่ในบ้านมันเป็นคนขี้ทุกข์ขี้จนมันก็เดินออกจากบ้านก็เป็นคนขี้ทุกข์ขี้จนเนี่ยนะใช่ไหมล่ะเราอยู่อย่างนี้เราอยู่ด้วยความเป็นเป็นคนบุญเราออกไปเราก็ออกไปสู่สภาพความเป็นคนบุญเนี่ยนะใช่ไหมล่ะ ถ้าเราเป็นคนบาปเราก็ออกไปในสภาพของความเป็นคนบาปเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปไม่ได้หรอกนะมันเปลี่ยนมันมันการการไปมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ก็คือการกระทำการกระทำของพวกเราเนี่ยแหละจะเปลี่ยนแปลง จะเปลี่ยนแปลงตัวของเราเองเปลี่ยนแปลงจิตของเราเอง เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึง ทรงให้แนะชี้ให้พวกเราชาวพุทธทั้งหลายหนักแน่นมั่นคงอยู่ในศีลอยู่ในสมาธิอยู่ในปัญญา นี่เราข้อปฏิบัติทั้งสามอันนี้แหละที่จะนำพาเราไปสู่ความสุขได้อย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าท่านก็เดินบนเส้นทางนี้แหละ ไปสู่ความพ้นทุกข์พระสงฆ์สาวกอรหันต์ทั้งหลายท่านก็เดินบนเส้นทางนี้เดินบนเส้นทางของศีลสมาธิปัญญาไปสู่ความพ้นทุกข์ นี่แหละพอพอไปถึงจุดหมายปลายทางนั้นคือความพ้นทุกข์แล้วมันอยู่เหนือบุญเหนือบาปมันอยู่เหนือนรกสวรรค์แล้ว มันไม่จำเป็นแล้ว แต่ตราบใดก็ตามถ้าพวกเรายังไม่ยังไม่อยู่เหนือบุญเหนือบาป คือยังไม่ก้าวไปสู่จุดหมายปลายทางความพ้นทุกข์ได้ เราก็ต้องยึดบุญไว้ ยึดบุญไว้เป็นหลักประกัน ในการในความเป็นอยู่ในการดำเนินชีวิตในการเดินทางของพวกเรา เพราะบุญนั่นแหละจะเป็นที่พึ่งของเราได้อย่างแท้จริง บุญเป็นที่พึ่งของเราทั้งปัจจุบันและทั้งอนาคตอย่างแน่นอน ก็จะเปรียบเทียบว่าเหมือนเราอยู่กลางท้องทะเลเนี่ยแต่ใดก็ตามถ้าเรายังยังไม่ถึงฝั่งอย่าไปทิ้งเรือ ยึดเรือไว้ให้มั่นอย่าไปทิ้งเรือเด็ดขาดเลยถ้าอยู่ในอยู่กลางท้องทะเลอยู่ในท่ามกลางคลื่นกองคลื่นลม จนกระทั่งนู่นไปถึงฝั่งแล้ว เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบกเรืออีกต่อไปขึ้นฝั่งได้สบาย แต่คิดดูถ้าเราอยู่ในกลางท้องทะเลเราไม่สนใจเรือทิ้งเรือซะแล้วนะโอ้ยกว่าจะจมน้ำตายมันดิ้นรนทุรนทุรายด้วยความทุกข์ทรมานขนาดไหน แล้วถึงที่สุดก็จมลงไปจมลงก้นก้นทะเล เหมือนกับพวกเราอยู่ในวัฏฏะนี่แหละวัฏฏะเอา วัฏฏะวนเวียนอยู่ในการเวียนว่ายตายเกิดนี่แหละ วนไปเวียนมาวนไปเวียนมาเวียนไปวนมาอยู่อย่างนั้นเนี่ย ก็เหมือนอยู่ในท้องทะเลยังไม่เห็นฝั่ง ยังไม่ยังไม่เห็นฝั่งพระนิพพาน เมื่อเรายังไม่เห็นฝั่งพระนิพพานเราก็ยึดยึดบุญไว้ บุญที่เกิดขึ้นมาจากการปฏิบัติในในวงของศีลสมาธิปัญญา ยึดบุญไว้ยึดบุญไว้เปรียบเป็นเหมือนเรือใช่ไหมยึดคุณงามความดีไว้เปรียบเหมือนเรือ ถ้าเรายึดสิ่งเหล่านี้ไว้เปรียบประดุจเหมือนเราอยู่กลางท้องทะเลที่เรายึดเรือไว้เนี่ย เราก็มีความปลอดภัย มีความปลอดภัยในในวัฏฏะวนไปเวียนมาในเที่ยวเที่ยวตายเที่ยวเกิดเที่ยวเกิดเที่ยวตาย จะเกิดในสถานที่ใดก็ตามมันก็เป็นสถานที่ดีกติที่งามอยู่นั่นแหละ เมื่อเราเกิดอยู่ในสถานที่ดีคติที่งามเราก็มีโอกาส มีโอกาสที่จะสะสมบุญเพิ่มพูนมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวันหนึ่ง ที่เราสามารถสะสมสามารถอบรมสามารถประพฤติปฏิบัติเข้าไปสู่จุดหมายปลายทางคือความพ้นทุกข์ไปได้ดังเช่นพระพุทธเจ้าดังเช่นสงฆ์สาวกอรหันต์ อันนั้นท่านอยู่เหนือบุญเหนือบาปแล้ว อันนั้นอยู่ที่ไหนท่านก็ ท่านก็สุขขังวัตตะสุขังวัตตะสุขหนอสุขหนอ แต่เมื่อพวกเรายังไม่ถึงจุดนั้น เราก็ต้องยึดยึดบุญไว้ยึดความดีไว้ให้มั่น แล้วชีวิตของเราก็จะมีแต่ความปลอดภัยด้วยกันทุกท่านทุกคนเออ เอานะรับพรนะรับพรแล้วเดี๋ยวจะได้ทานข้าวกัน รับพรกันซะก่อน ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรมติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตันหังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปันรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัชชันตุสัมภโล โค วิตวัน มันเตภวัตวันตารายโย สุขีติคายโยโก อภิวานทนาเส ริสานิจังโวยทายปัจจายโน ตารยธรรม วายทานติอายุวันโน สุขัง ภาลัง รัตนตยานุภาเวดา รัตนตยเตยสาน โดยคารโรขพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวาน อาเนกาอันตรายาปี วินาสันตุอาเสสโต ชายาเสติธนังราพังโสติภาคยังสุขังพลัง เสริอายุจวานโนจาโภคังวุธิจยาสวาน สัตวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัมภพุทธานุภาเวตายสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัมปธรรมานุภาเวตายสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวตาย สทาโสติภวันตุเต จัดอาหารทานกันเด้อจัดอาหารทานกันซะก่อนเด้อ
ครับกราบขออนุญาตครับคุณอาภรณ์อัศรานุรักษ์ กราบน้อมถวายส่วนองค์หลวงพ่อสุธรรมสุธรรมโม จำนวน หนึ่งพัน บาทอุทิศให้คุณแม่อุทุมพรอัศรานุรักษ์ ครบรอบวันเสียชีวิตแปดเมษายน เด็กชายวินบุญญานุสาร ทำบุญวันเกิดกราบน้อมถวายส่วนองค์หลวงพ่อสุธรรมสุธรรมโมห้าร้อยบาทครับ
เอากระดาษนะ กระดาษเช็ดหนานะกระดาษ ทิชชู่เช็ดกระดาษ อืม อืม หมด อืม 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 เออ ก็ ก็ว่า ก็ว่าหมดหมดคนแล้วยังอยู่ อืม อืม อืมคือเกิดลูกสาว อืม เอาไปเอาไปกองใหญ่ สามคนนะ สามอืม อืม อืม ไม่ต้องถวายวัดอืม เออ อืม สี่สิบสี่สิบเอ็ดเหรอ อืม วันนี้สามสิบแปด สามสิบเก้า อืม อืมอืม อืม อืม รับ รับ อืม เขาจะเขาจะทอดเขาจะ เขาจะมอบเดือนหน้าเนี่ยเออ เออ เออยังรับอยู่ เออเออได้นี่นี่ อืม จะมอบสิบสาม อืม อืม หลวง หลวง หลวงหลวงตาไปด้วยหรือเปล่าปีนั้น คุณยิง หลวงตาไปหรือเปล่าปีนั้น ไม่ใช่ เป็นไปงานนิมนต์ไม่ใช่เหรอ ที่ที่ที่ไปที่ครูบาอาจารย์ไปน่ะหลวงตาไปหรือเปล่า เดี๋ยว เดี๋ยว กล่าวเขาก็ว่าหลวงตาไป เออนั่นแหละ เอาสมัยนั้นมีเฟซบุ๊กเหรอ อ๋อ อืม อืม ยี่สิบเจ็ดครบ เออเครื่องบินตกยี่สิบเจ็ด ปีสองสาม เออ เขาเขาก็ว่าเขาก็ว่าหลวงตาก็ไป อืม ไปไหนไม่รู้ ไปไหนไม่รู้แต่หลวงตาไปรออยู่โน่นแล้ว เออ พูดไป เขาเขาว่างั้น ไม่ได้ไปเครื่อง อืม อืม วัฒนธรรม อยู่อยู่ไสอยู่อุดรหรืออยู่ไส อยู่บรรโจทย์มาจากพุ่นบ่
มาอ่านงานหลวงปู่อินก็เลยแวะพัก
อ๋อ นะ เออเออไปไปเบิ่งพิพิธภัณฑ์ เออ บันบรรโจทย์อยู่บ้านเออ บ้านอยู่บ้าน จังว่าจังว่าถามมาอยู่ไสอยู่อุดรหรืออยู่ไส เออท่วงกัน
เป็นลูกเป็นหลานเพิ่นน่ะ
เออท่วงกัน
ลูกเขาติดกับว่ากลับกับ
เออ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  อืม อืม เก้าครึ่ง กรรมกรรมการเถียงกัน กรรมการเถียงกันเก้าโมงครึ่ง อืม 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 เนี่ย วัฒนธรรมมาจักโมง บ่ มาเฮ็ดอีหยัง เขาเฮ็ดอีหยังก่อน เอา จัดจัดจัด มันก็ออกออกจากมุมนี่แหละ ออกไปจากมุมนี่แหละ กวด ยื้อกันอยู่เออ มุมนี้ ก็ไปกองอยู่โน่นอีก เออ อันนี้มันไว้ของ จะเอาของจะเอาหนังสือมันก็ มันก็ต้อง เราหมดแล้วนะเออ หมดแล้ว เออรับพรเนาะ รับ รับพรแล้วไป ไป ไปขอของขลัง ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังวติตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีนิสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง